ภาพโซเวียตใช้เป็นพื้นที่ที่เผชิญหน้ากับกลุ่มยุโรปตะวันตก ฐานทัพต่างๆของสหภาพโซเวียตอยู่ในประเทศยูเครนนี่มากมายไครเมียก็ติดไปด้วยเพราะว่ายูเครนแยกออกมาแล้วจากสหภาพโซเวียตสหภาพโซเวียตไม่มีแล้วหลังปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี่ไครเมียก็ติดอยู่ในพื้นที่ของยูเครนด้วยแต่ว่ายูเครนก็ก็ทราบแล้วว่าคนละพวกคนละพันธุ์กัน ก็เลยให้เป็นเขตปกครองตนเองขึ้นมาแต่ขึ้นอยู่กับภายในประเทศของเขาอยู่เหนือทะเลดำทางตอนเหนืออย่างที่แผนที่เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ให้ท่านดู นี่ทางทางตอนเหนือของทะเลดำอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ ทางใต้เป็นทะเลดำแล้วก็ติดกับประเทศกรีซประเทศกรีซติดกับตุรกีตุรกีเป็นประเทศในเอเชียเหนือสุดส่วนกรีซก็เป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปใต้สุด จากทะเลดำก็มาเป็นทะเลมามาร่ามีช่องแคบเรียกว่าช่องแคบบอสฟอรัสขั้นกลางจากทะเลมามาร่าออกทะเลอีเจียนก็คือแถบประเทศอิตาลี นั่นก็คือส่วนหนึ่งของมหาของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตอนนี้เขาเรียกมีช่องแคบเรียกว่าดาร์ดาแนล ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้สำคัญ เมื่อเกิดเหตุการณ์วุ่นวายในยูเครนเมื่อสองปีประมาณสองปีที่ผ่านมานี้ แน่ละรัสเซียก็ต้องการเข้ามามีอิทธิพลเพราะว่าอย่างที่ท่านเห็นในภาพยูเครนเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่จ่อคอหอยรัสเซียอยู่ แล้วก็ประเทศยูเครนก็ฝักใฝ่สหรัฐแล้วก็ประเทศทางแถบยุโรปตะวันตกถ้าหากปล่อยให้ ยูเครนเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วรับเอาอิทธิพลของสหรัฐและตะวันตกเข้าไปเนี่ยก็เท่ากับว่าเปิดประตูให้ มีมีดมาจ่อคอหอยเขาเขาก็เลยพยายามจะเข้ามามีอิทธิพลอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเกิดความวุ่นวายขึ้นรัสเซียก็เลยถือโอกาสที่จะไป ไปส่งเสริมไครเมียให้แยกตัวมาจากประเทศยูเครนเพราะถ้าหากยูเครนเนี่ยแบ่งไปอย่างที่ท่านเห็นในภาพขณะนี้นะครับพื้นที่ก็มากมายทีเดียวแล้วช่วงนี้พวกกบฏในยูเครนเนี่ยก็ยึดพื้นที่ไปได้เยอะ แล้วก็รัฐบาลยูเครนโดยกองทัพยูเครนเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นกองทัพที่เล็กเป็นประเทศเล็ก และอีกประการหนึ่งก็คือฝ่ายก่อการจลาจลทั้งหลายเนี่ยก็ได้รับการหนุนจากรัสเซียก็เลยทำให้พวกที่ต่อต้านรัฐบาลยูเครนก็มีขีดความสามารถสูงขึ้น ดังนั้นการที่ปูตินออกมาป้องปรามก็คือว่าเนี่ยอย่ามายุ่งนะเนื้อชิ้นนี้ฉันจะงาบแล้วล่ะเองอย่ามาวุ่นวายก็เลยเป็นคำขู่เรื่องอ่าเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมา และอีกประการหนึ่งเรื่องอาวุธเนี่ยอย่างที่เรียนตอนตอนต้นชั่วโมงว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ มันมีรายได้สร้างรายได้กับประเทศต่างๆสูงมากทีเดียว ก็มีค่ายใหญ่ๆก็คือค่ายค่ายตะวันตก ค่ายตะวันตกก็มีสหรัฐอเมริกากับยุโรปตะวันตกส่วนค่ายของคอมมิวนิสต์เก่าก็คือมีรัสเซียจีนเกาหลีเหนือเดี๋ยวนี้อินเดียก็พังงาดเข้ามาเกาหลีก็ผลิตอาวุธขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าในค่ายตะวันตกนั้นแบ่งเป็นสองกลุ่ม อาวุธของอเมริกันกับอาวุธของยุโรปตะวันตกเช่น อังกฤษก็ดีฝรั่งเศสเยอรมันก็ดีเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน ขีดความสามารถอาจจะพอๆกัน แต่ว่าราคาเนี่ยอาวุธของอเมริกันเนี่ยถูกกว่าเยอะ
ครับ
ที่ถูกก็เพราะว่าผลิตเยอะนะฮะ อเมริกามีลูกลูกน้องเยอะนะครับ
<chuckles> ครับ
หลังสงครามโลกที่สองเนี่ยอย่างเราเนี่ยเราก็บริโภคอาวุธอเมริกันเนี่ยเกือบทั้งหมดในกองทัพของเรานะ ถึงแม้เราจะไปซื้อของสวีเดนเช่นเช่นเครื่องกิฟเฟนมาบ้างหนึ่งฝูง
ครับ
เราจะตั้งโรงงานผลิตปืน ประจำกายปรยสิบเอ็ดที่เรียกว่า เอช เค สามสิบสาม ซื้อโรงงานเก่าๆจากเยอรมันมาเนี่ย
ครับ
แต่ก็ส่วนหนึ่ง แต่ท่านท่านผู้ชมจะเห็นอาวุธของเราก็เป็น เอ็ม สิบหก อาวุธ ยานเกราะทั้งหลายก็เป็นเป็นยานเกราะจากจากอเมริกาทั้งเกือบทั้งหมด ก็มีส่วนหนึ่งนะที่ซื้อจากจีนของไทยนะฮะ แต่ว่าคุณภาพอาวุธจีนเนี่ยมันต่ำเทียบกับอเมริกาไม่ได้อะ ความแม่นยำต่ำราคาต่ำ
ครับ
<laughs> ราคาถูกคุณภาพถูกทำนองนั้นนะครับ และอเมริกาอาวุธอเมริกาก็เป็นที่นิยม ส่วนอาวุธของพวกประเทศกลุ่มยุโรปตะวันตกนั้นก็ค่อนข้างจะแคบ เพราะอย่างที่เรียนแล้วถึงความสามารถสูงก็จริง แต่ว่าราคาก็แพง ถ้าหากมามองเรื่องเทคโนโลยีแล้วเทียบกันกับอาวุธของฝ่ายสหภาพโซเวียตเก่าหรือพวกคอมมิวนิสต์เนี่ย ปรากฏว่า อาวุธของพวกคอมมิวนิสต์เทคโนโลยีน้อยกว่า แต่การที่เทคโนโลยีน้อยกว่าเนี่ยมันก็เป็นข้อดี เพราะว่าอาวุธทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องง่ายในการใช้งานครับ ยกตัวอย่างปืนเล็กเนี่ยระหว่าง เอ็ม สิบหก กับ อาก้า ท่านผู้ชมก็คงทราบ อาก้าหรือคาลาสนิคอฟ สี่สิบเจ็ด เนี่ยผลิตโดยพันโทของกองทัพสหภาพโซเวียต ถึงปัจจุบันนี้ผลิตมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าล้านกระบอกแล้ว ส่วน เอ็ม สิบหก ผลิตโดยบริษัทโคล ของสหรัฐอเมริกา ความแม่นยำของ เอ็ม สิบหก เนี่ยสูงกว่าอาก้าเยอะ เพราะว่าการออกแบบทางวิศวกรรม
ครับ
ท่านจะเห็นว่ามันลักษณะมันจะเป็นเส้นตรงนะ จากปากลำกล้องถึงบางท้ายจะตรงเลย แต่ปืนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่ตรง เพราะว่าจะมีพันท้ายซึ่งจะมีจุดงอได้ทำนองนี้และออกแบบระบบแก๊สอย่างดีเลย ความแม่นยำก็สูง น้ำหนักก็เบา แต่ว่าตรงกันข้าม ความแม่นยำสูงมันต้องมีคนที่มีความรู้ดูแล มิฉะนั้นโดนฝุ่นเข้าไปอุดหน่อยนึงก็ขัดลำกล้องแล้ว แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่น้ำหนักเบา เพราะอเมริกันเนี่ยเป็นนักรบค่อนข้างสำอาง ชอบอาวุธเบาๆ มีความสะดวกสบาย ก็จะเป็นพวกไฟเบอร์
ครับ
โลหะก็จะเป็นโลหะผสมเท่าที่จำเป็น ส่วนอาก้าของรัสเซียเนี่ยเหล็กทั้งรุ่น พันท้ายแข็งปักเลย ของเราก็มีนะ พวกทหารพรานก็มักจะใช้อาก้า ชาวบ้านเรียกทหารไม้ ถือปืนไม้ก็คืออาก้าด้ามเนี่ยทำด้วยไม้ อาวุธมันหนัก แต่ว่า ในความหนักนั้นข้อดีก็คือว่า มีความแข็งแรงใช้งานง่าย ไม่ค่อยเสีย เพราะว่าระบบมันพื้นฐานมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน โยนลงน้ำ ยิงขึ้นมาก็ยิงได้ เวลาตีกันเนี่ย อาวุธปืน เอ็ม สิบหก มันเบา เวลาหวดลงไปมันก็เบา แต่อาก้าเนี่ยหวดลงไปมันพันท้ายนะครับ มันก็หนัก พวกนี้ ประเทศที่เอ่อเป็นประเทศยากจนหรือว่าคนเมืองการศึกษาน้อยก็มักจะชอบอาวุธของพวกคอมมิวนิสต์เพราะอย่างที่เรียนแล้วมันใช้งานง่ายดีแล้วก็ฝึกคนก็ไม่ยากอาวุธของอเมริกันเนี่ยใช้งานยากกว่าแล้วก็บางทีก็บอบบางกว่าแต่ก็พวกเราเนี่ยก็คุ้นเคยและประเทศที่เป็นบริวารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คุ้นเคยกับการซื้ออาวุธอเมริกาเพราะอเมริกาใช้วิธีการให้เปล่าไปก่อน ให้ให้คุ้นเคยการใช้อาวุธของเขาก่อนเสร็จแล้วต่อมาเขาก็ขายบ้างขายราคาผ่อนบ้างอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ ฉะนั้นอุตสาหกรรมอาวุธก็เป็นอุตสาหกรรมที่ทำรายได้ให้กับทุกประเทศตอนนี้ที่ก้าวขึ้นมานะฮะก็คือเกาหลีเหนือ
ครับ
เกาหลีเหนือจะทำอาวุธได้ทั้งอาวุธ เทคโนโลยีสูงเช่นเรือดำน้ำ เครื่องบินรบเนี่ยทำได้หมดจนทั้งอาวุธปืนเล็ก ก็ลอกอาก้ามาแต่ราคาถูกกว่าของต้นฉบับเพราะว่าทำในเกาหลีถูกกว่าทำในรัสเซียหรือทำในจีนช่วยได้ซ้ำไปงั้นก็พวกนี้ก็มีรายได้มากขึ้น ดังนั้นถ้าหากโลกนี้มีการรบกัน เมื่อไหร่เนี่ยประเทศพวกนี้ก็จะมีสตางค์มากขึ้นนะอย่างที่คนสงสัยว่าเอ๊ะมันส่งเสริมให้มีการรบไหมมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับแล้วก็เราก็เชื่อกันว่าการรบหลายแห่งเนี่ยเกิดขึ้นก็เพราะพ่อค้าอาวุธนี่แหละมันต้องการให้เกิดขึ้นก็ให้มันตีกันแต่ว่าใช้พวกตัวแทน
ครับ ครับ
เราอย่าไปรบเองเพราะอเมริกันเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไปรบที่ไหนแล้วถ้าไม่จำเป็นนะครับก็จะใช้ทหารรับจ้างบ้างไปสร้างกองกำลังปลุกปั่นเขาเข้ามาให้มันตีกันบ้างก็เริ่มต้นแต่สมัยสงครามเวียดนามมาแล้วท่านผู้ชมคงจะจำได้นะฮะว่าเขาก็ใส่อาวุธเข้าไปให้คนเวียดนามมันตีกันแต่ตอนหลังก็อดรนทนไม่ได้ก็โดดเข้าไปเล่นเองตายซะห้าหมื่น
ครับ
กว่าสงครามเวียดนามจะจบคนอเมริกันตายไปห้าหมื่นกว่าคนจนทั้ง กระแสเรียกร้องของประชาชนเนี่ยให้อเมริกันเนี่ยเลิกเถอะไปยุ่งกับเขาเลยเกาหลีเวียดนามจะเป็นยังไงจะไปเกี่ยวอะไรด้วยก็เลยต้องถอนตัวไปนั่นก็เพราะว่ากระแสกดดันในประเทศ อีกประการหนึ่งก็คือ และคนเวียดนามเองก็ไม่มีใครชอบสหรัฐอเมริกาในที่สุดก็ต้องถอนตัวไปตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เวียดนามก็เลยรวมประเทศกันได้จนปัจจุบันนี้ครับ
ทีนี้สิ่งที่มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าการที่ญี่ปุ่นพยายามจะเข้าไปสู่ตลาดนี้เนี่ย โดยภาวะที่คนหลายคนตั้งโจทย์ก็คือญี่ปุ่นนี่มักจะไปเรื่องธุรกิจ การพยายามจะให้กองทัพญี่ปุ่นใหญ่ขึ้นหรือโตขึ้นเนี่ยโดยคุณภาพของการผลิต หลายคนก็เชื่อว่าญี่ปุ่นกำลังจะเข้าสู่อุตสาหกรรมอาวุธหรือไม่เนี่ยตรงนี้ท่านเห็นว่ายังไง
ก็เป็นไปได้สูงครับญี่ปุ่นเนี่ย ที่จริงที่เขาไม่มีกองทัพนะฮะปัจจุบันนี้มีกองกำลังป้องกันตนเองแต่พยายามจะเพิ่มเพิ่มขีดความสามารถสูงขึ้น
ครับ
ทำไมญี่ปุ่นถึงถูกทำลายกองทัพไปก็เพราะว่าอเมริกันเนี่ยไม่ไว้ใจ ตอนที่เข้าไปยึดครองประเทศญี่ปุ่นได้ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หลังสงครามยุติลงเนี่ย ถึงไม่ไว้ใจญี่ปุ่น แต่อเมริกันก็ยังระแวงจีนมากกว่า เพราะว่าช่วง หลังสงครามโลกที่สองนั้นนะ จีนเนี่ยเห็นแนวโน้มแล้วว่าเหมาเจ๋อตุงจะชนะแน่นอน ถึงแม้อเมริกันจะไปช่วยกองทัพของเจียงไคเชกก็ตาม ต่อมาเจียงไคเชกก็แพ้จริงๆ เพราะเจียงไคเชกเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ขี้โกง ฉ้อราษฎร์บังหลวง เอาเงินเข้ากระเป๋าแบ่งแยกกัน แต่กองทัพของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติ แล้วก็ขับไล่ญี่ปุ่นออกไปได้ก็เป็นฮีโร่ ดังนั้นเมื่อ นายพลแมคอาเธอร์เข้าไปเขียนรัฐธรรมนูญให้ญี่ปุ่น รัฐธรรมนูญที่ญี่ปุ่นใช้ปัจจุบันนี้เขียนโดยนายพลแมคอาเธอร์เป็นคนสั่ง จะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เลย และญี่ปุ่นเนี่ย แพ้อย่างไม่มีเงื่อนไขก็ต้องรับกรรมไป ตอนนี้อเมริกาก็มีหน้าที่ในการปกป้องญี่ปุ่น ก็ตอนแรกก็ทำได้ไม่ยากนัก
ครับ
แต่ปัจจุบันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจีนก็เติบโตขึ้น อเมริกันอย่างที่เรียนแล้วมันไม่อยากให้คนมันไปตายที่ไหน ถ้าหากคนท้องถิ่นทำได้ก็ทำไป ก็พยายามจะถอนตัว ออกมาห่างมากขึ้น และญี่ปุ่นก็เติบโต แต่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนแรก ไม่อยากเร่งรัดมากนัก เพราะว่าทั่วเอเชียเนี่ยไม่มีประเทศไหนเกลียด ไม่มีประเทศไหนรักญี่ปุ่นเลยนะ เขาเกลียดกันไปหมด
ครับ
เพราะญี่ปุ่นนี่มันเลวร้ายจริงๆ
<chuckles> ครับ
เข้าไปในประเทศไหนก็ก่อกรรมทำเข็ญไปรุกรานเขา นอกจากประเทศที่เป็นอาณานิคมเท่านั้นที่เปิดรับญี่ปุ่น เช่นประเทศพม่า พม่าตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเคลื่อนผ่านไทยเข้าไปในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เพราะญี่ปุ่นมันขึ้นมายกพลขึ้นบกประเทศไทยวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ สองพัน สองพัน อะไร สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ยกพลขึ้นบกขึ้นมาตั้งแต่บางนาไปถึงสงขลาตลอดแนวชายฝั่งของเราเลย แล้วก็สู้กันอยู่ สอง วัน หนึ่ง คืน รัฐบาลไทยก็เปิดให้ญี่ปุ่นเนี่ยผ่านทางไป แล้วหลังจากนั้น หก เดือนประมาณต้นปีถัดมาเนี่ยรัฐบาลไทยก็เป็นพันธมิตรร่วมวงไพบูลย์กับญี่ปุ่นก็เข้าไปในพม่า ที่กองทัพพม่าโดยนายพลองซาน เกลียดอังกฤษก็เลยเข้าร่วมกับญี่ปุ่นในการที่จะขับไล่อังกฤษออกไปด้วย ก็ประเทศพวกนี้ก็ยังพอยอมรับ แต่ว่าประเทศที่ญี่ปุ่นมันเข้าไปก่อกรรมน้ำเข็ญเช่นฟิลิปปินส์ก็ดีอินโดนีเซียก็ดีเนี่ย ไม่มีใครเขาไว้ใจเพราะว่ามันโหดร้ายทารุณมากโดยเฉพาะจีน ญี่ปุ่นกับจีนนี่จะรักกันยากมาก เพราะว่ามันไปฆ่าเขาไปเยอะ นานกิงเมืองหลวงของจีนเนี่ยคนญี่ปุ่นฆ่าทีเดียวสามแสนนะฮะหกเดือนแรกเนี่ยมันฆ่า ถึงขนาดมีมีเรื่องราวความโหดร้ายของคนญี่ปุ่นนี้มากมาย มีไอ้ร้อยโทสองคนแข่งกันว่าใครจะตัดหัวคนจีนได้มากกว่ากัน ไอ้คนหนึ่งได้ร้อยกว่าหัว อีกคนหนึ่งไม่ถึงร้อยหัว ภายในกี่วันก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะ เรื่องนี้ก็เล่าโจษจันกันไป ดังนั้น เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ย การจะก่อสร้างกองทัพขึ้นมาก็ไม่มีใครไว้ใจ แล้วก็ไม่ต้องการญี่ปุ่นสร้างกองทัพขึ้นมา แต่ปัจจุบันนี้อย่างที่เรียนแล้วว่าอเมริกาอยากจะถอนตัวออกไป และญี่ปุ่นก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญในการปิดล้อมจีน ดังนั้นก็เลยค่อยๆผ่อนและญี่ปุ่นเองก็อยากจะออกไปด้วย เขาเริ่มต้นสร้างความไว้วางใจก็คือเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน เขาเริ่มส่งทหารเข้าไป ใน ทำงานร่วมกับสหประชาชาติ
ครับ
ก็คือกองกำลังรักษาสันติภาพเนี่ยงานสันติภาพของ ยู เอ็น เนี่ยเริ่มขึ้นหลังสงครามเย็นยุติลงนะครับก่อนหน้านั้นไม่เคยเลยนะ ก็ตั้งแต่ส่งกำลังไปโซมาเลียส่งกำลังไปที่นู่นที่นี่นะ เสร็จแล้ว ก็เริ่มส่งกำลังทหารเข้าไปแล้วก็ไปขยาย เขาไม่มีกองทัพก็จริงแต่เขามีมีทหารที่เรียกว่ากองกำลังป้องกันตนเองนั่นก็คือมีอาวุธส่วนหนึ่งนั่นแหละ แล้วอาวุธเนี่ยก็พัฒนามาจากเทคโนโลยีดั้งเดิมส่วนหนึ่งอีกอาการหนึ่งก็คือเทคโนโลยีจากอเมริกาเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย มีเทคโนโลยีก้าวหน้ากว่าอเมริกามากช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เครื่องบินซีโร่ของญี่ปุ่นเนี่ยมีขีดความสามารถสูงกว่าเครื่องบินอเมริกันทุกแบบในยุคนั้นเลย มีความคล่องตัวมีความเร็วมีอำนาจการยิงสูงกว่าเครื่องบินอเมริกันหมดในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองไม่มีอาวุธประเภทไหนของอเมริกันที่จะสู้อาวุธญี่ปุ่นได้ อันนี้ท่านผู้ชมคงจะงงว่าเอ๊ะเราเห็นอเมริกาเจริญไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนามาเยอะแล้วแต่ว่ามันถูกทำลายไปแต่ว่าโชคดีของมันก็คือว่าหลังจากที่ถูกระเบิดปรมาณูสองลูกประเทศตายเป็นสิบล้านนะฮะ ก็เกิดสงครามเกาหลีขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง เมื่อเกิดสงครามเกาหลีเนี่ยมีผลดีแก่ประเทศญี่ปุ่นมหาศาลทีเดียวก็คืออเมริกาจะส่งอาวุธมาจากประเทศตนเองเนี่ยมารบในสงครามเกาหลีเนี่ยมันก็ไกล แล้วต้องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมญี่ปุ่นก็เลยไปให้ญี่ปุ่นเนี่ยผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ส่งไปเกาหลีใต้ ช่วงที่มีการรบกันในสงครามเกาหลีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าหก งั้นอุตสาหกรรมอาวุธเห็นไหมฮะมันก็สร้างทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมเหล็ก
ครับ
อุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาเร็วเพราะว่าเงินเนี่ยเข้าไปไม่ใช่เงินอเมริกันอย่างเดียวเป็นเงินขององค์การสหประชาชาติเพราะการรบในสงครามเกาหลีเนี่ยรบในฐานะกองทหารของสหประชาชาติไม่ใช่ของอเมริกาก็มีเงินมหาศาลเข้าไปอย่างที่เรียนแล้วว่าอยู่ๆเกาหลีเหนือมันก็ยกพลข้ามเส้นขนานที่สามสิบแปดลงมาไล่ตีทหารเกาหลีใต้จนเกือบจะตกทะเลไปแล้ว แล้วก็ในที่สุดนายพลแม็กอาเธอร์ก็เข้าไปช่วยได้อย่างที่ท่านทราบแล้วนะครับแล้วก็ดันกลับขึ้นไปสงครามเกาหลียังไม่ยุติ หนึ่งเก้าห้าหก นั้นก็คือแค่หยุดยิงจนท่านถึงทุกวันนี้ไม่เคย ลงนามยุติสงครามเลยดังนั้นเกาหลีใต้อยู่ในภาวะสงครามมาโดยตลอดเกาหลีเหนือก็เหมือนกันก็ถือว่าประเทศตนเองเนี่ยอยู่ในภาวะสงครามมาโดยตลอด กลับมาว่าสงครามเกาหลีนั่นเองทำให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศยุทโธปกรณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นฟูแล้วทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเนี่ยฟื้นขึ้นเร็วมาก
ครับ
เพราะว่าเงินจาก ตอนนี้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยภัยคุกคามของเขาชัดเจนคือจีนเพราะทะเลาะกันเรื่องน่านน้ำต่างๆเรื่องหมู่เกาะเซนโกกุใช่ไหมฮะ
ครับ
<coughs> หนูเกาะเตียวหยู
สเปซลีครับ ครับ เตียวอยู่ครับ
นะ ก็ทะเลาะกับจีนจีนก็พังงาดขึ้นมาเพราะจีนก็สร้างเสริม กองเรือขึ้นมามหาศาลทีเดียวเมื่อปีก่อนเรือเดี๋ยวหนิงลงทะเลไปแล้วซื้อเรือ
ครับ